สวัสดีค่ะทุกคน Day สองมาแล้วจ้า วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตใหม่ล่าสุดจาก map เก้าสิบเก้าคืนในป่า ที่ชื่อว่า patch แม่มดปรุงยามหัศจรรย์รอบนี้นะคะ เราจะรับบทเป็นแม่มดฝึกหัดสุดสวย ที่ต้องเข้าไปในห้องทดลองลับกลางป่า และทำภารกิจสุดระทึกในการปรุงยาจากหม้อต้มยาขนาดยักษ์แต่บอกก่อนเลยนะคะว่ายาแต่ละชนิดเนี่ยไม่ได้ช่วยอย่างที่คิดเลยนะ บางขวดคือยาฮิวเลือด บางขวดคือยาวิ่งไว และก็บางขวดคือยาคุมหิว แต่กับยาอีกขวดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้สามารถกลายร่างกลายเป็นกบได้ งานนี้แม่มดฝึกหัดอย่างยัยสองจะปรุงยาได้สำเร็จหรือจะกลายเป็นกบไปก่อนไปดูกันเลยค่ะ ดูกันนะคะว่าวันนี้อัปเดตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ คือต้องบอกก่อนว่าอัปเดตตอนนี้เขาจะมีเป็นเหมือนเป็นแบบระบบปรุงยาอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งเพื่อต้อนรับฮาโลวีนนะคะ ไม่รู้ว่าจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน โอ้ my god ไฟเยอะมาเยอะมากไซบอกเหรอ ใช่ฉันฉันเล่นคลาสไซบอกทำไมนะคะคุณพี่ มาดูซิว่าอัปเดตนี้นะคะ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะอัปเดตอะไรเข้ามาให้เราบ้างนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีคลาสเป็น Necromancer เนาะเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะ ฉันเชื่อได้ใช่ปะทุกคนเราเชื่อได้ใช่ไหมเขาจะแจกเพชรเท่าไหร่อะทุกคนเรามาเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะว่าเราจะได้เพชรกี่ก้อนหุยเขาบอกว่าอีก ยี่สิบ นาทีนี้เนี่ยเขาจะ spawn เพชรมาให้เรานะ กระเป๋าเหมือนมีดาวด้วยเห็นปะสงสัยกระเป๋าวันนี้คือแบบน่าจะบอกว่าแบบเป็นดาวใหญ่เออเป็นถุงกลางถุงดีเนี่ยถ้าเป็นถุงขนาดกลาง สิบห้า ใบน่าจะหนึ่งดาวเนาะขนาดใหญ่น่าจะสองดาว กล่องทรงพลังกำลังจะตกลงมาจากฟ้าไหนดูซิกล่องอะไร กล่องแดงแน่เลย ว้าว เป๊ะอ่ะ เฮ้ยฉันได้เรื่อยเฉยเลยโอเคแล้วก็อีกกล่องหนึ่งมาดูซิว่าเราจะได้อะไร มีคนกำลังตื่นเต้นกับฮาโลวีนไหมคะฉันเองตื่นเต้นอุ้ยแต่ตัดต้นไม้ออกหมดเวอร์ อุ้ยได้เกาะแดงโอเคอยู่เกาะแดงคือโอเคเลยแหละเอางี้ดีกว่าแล้วทำไมคุณชอบมายืนแทรกหลังแบบติดตัวติดแบบมันมันหลอนนะเอาหนึ่งดีปะมันหลอนนะเว้ย ฟังนะอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมทำเสียงหื่นกามอะไรขนาดน่ากลัวมาก
<laughs> ไม่ใช่ เสียงของการอะไรโคตรไปเรื่อยอ่ะไม่จริง
ขอขอ potion หน่อยค่ะเขาบอกว่าขอ potion หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ารูปข้างคาวด้วยเออได้ขอูเราขอโยนหน่อย
เธอ potion ในรูปนี้ด้วยด ดิแป๊บนึงนะ click to throw
อุ้ยอ๋อมันจะแบบว่าเป็นเหมือนที่เราไปเคาะประตูอะครับ
หรอวะ
ใช่ครับ
ว้าวโยนใส่ใครอ่ะอ๋อเป็น potion ที่แบบเอาไว้แกล้งคนหรอชัวร์เลยอ่ะ <laughs> มาถึงเวลาล่ะ
ขอโชคดี
<laughs> กลายเป็นกบไปเลย
นี่โชคดี
นี่ว้ายใครโยนใส่ฉันยะ
โหกบสองคนเลย
<laughs> ไอพวกกบบ้าคือเอาไปแกล้งเพื่อนหรอหรืออะไรอ่ะอ๋อถ้าดวงดีจะโยนได้เหรียญ
ใช่อุ้ย
ขโมยของคนอื่นด้วยพร้อมยังอ้าฮ่าฮ่าจะแกล้งเขาอีเหน่าเป็นเองมาน้องเต้พี่จะโยนอะไร อ่ะ
What the hell
ฮะอะไรคะ อะไรคะพี่มันหลบทำไมอ่ะ โยนใส่คนอื่นก็แหละพี่แบร์โดนไปซะพี่แบร์นี่เราโดนเราดวงดีได้เหรียญด้วยมา
หลบก็ผิด
Diamond Time มาเลยค่ะกลับบ้านเรามากันเลย มาแล้วค่ะ Diamond มาแล้วค่ะ Shine bright like a diamond Oh my god Shine bright like a diamond ไอ้นี่หนอชื่ออะไรนะอันโปเมนอะไรนะปังแมนไม่ใช่ชื่อเลยนะโปอะไรวะมันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย
ฮะ ที่มันจะหัวเป็นเรื่อยใช่ไหม
ใช่
ที่มันจะมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ
โปจิต้าโปจิตะไม่ใช่โปจิต้าหรือโปจิตะโปจิอ่ะเออโปจิอ่ะ มาเลยค่ะ
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ
Hello อะไรอ่ะ อะไร
พี่สองคะ
ขามีมีอะไรใหม่ใช่ไหม ไปดูซิ
ร้านฮาโลวีนมันมีคลาสใหม่
ซอมบี้วูฟก็มาว่ะ ไหน คาร์นี้คืออะไรเนี่ย เก้าร้อย candy throw potion at your enemies to damage them and apply negative effect คาร์ดนี้จะเป็นคาร์ดที่สามารถเอาไปใช้ได้นะ ทุกคน คาร์ดนี้เอาไปใช้ได้เลยนะ จริงๆ แบบไปใช้ได้เลยแบบไม่ได้หมดเวลาแค่ฮาโลวีนนะ แล้วเราต้องมาเล่นคาร์ดอีแคคาร์ดแม่มดเนี่ยเหรอ มันก็คือคาร์ดเมื่อกี้ปะหรืออะไรอะเก้าร้อย candy เออไม่ง่ายเลย จริงๆ พูดตรงๆนะ คือไม่ง่ายแบบไม่ง่ายเลยแบบไม่ไม่ง่ายเลยอะอ่ะสรุปก็คืออัปเดตนี้นะคะ นอกจากแจกเพชรใช่ปะก็จะมีคาร์ดมาใหม่ เป็นคาร์ดแบบว่าแม่มด เป็นคาร์ด The Witch สามารถเอา potion อะโยนใส่ศัตรูแล้วศัตรูจะกลายเป็นแบบว่าเอ่อ negative effect ต่างๆอย่างเช่นกลายเป็นกบ มีลูกตุ้ม ยืนอะไรเงี้ยแค่นั้นเลย จบเอาแล้วตัวตัวอัปเดตมันทำอะไรได้บ้างอะเราเข้าไปดูกันไหมทุกคน เฮ้ยนี่ไง อะไรอะทุกคนแป๊บนึงนะ พี่มา <laughs> โอ๊ย ฉันเห็นแล้วนะคะว่าคุณใส่วิกอะทุกคนนี่ไงฉันได้แล้วนี่ ทุกคนเรามามองหน้ากันตรงนี้แล้วฉันก็จะสวดมนต์อ๋อมันเหมือนเป็นเป็นแบบให้เราใส่ของลงไป เออพอมันค่ะ
Las palabras de las brujas, los secretos. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
ใส่องุ่น เขาบอกว่าใส่องุ่น ใส่อะไรอะ่ะ มันคืออะไรอะ่ะ หยดน้ำ แล้วก็เป็นปลาสองตัว โอเค พวกเราคือแม่มดสินะ อ๋อ นี่ไงคืออะไรนี่ View ingredients ให้เราหาสิ่งเหล่านี้นะคะ จะมีหนึ่งเลย คืออะไรอ่ะ อ๋อ ของที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีเป็นเนื้อน่องธรรมดานะคะ จะมีเป็นเท้ากระต่าย มีเป็นถ่านหิน มีเป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ มีสเต็ก แล้วก็มีองุ่นนั่นเอง ซึ่งสิ่งของที่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่งเลยจะเป็นของ fairy ค่ะ ก็จะมีเป็น drip leaf เป็นหยาดน้ำค้างนะคะ เป็นเอ่อ moonflower เป็น starweed แล้วก็เป็น cave vine นะคะ แล้วก็ Mandrake Plants ตัวหยาดน้ำค้างเนี่ยจะเจอใกล้ๆกับบ่อน้ำนะคะ ตัว Moonflower จะเจอได้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ต้องเก็บเกี่ยวตอนคืนเท่านั้น แล้วก็ Starweed เนี่ยจะใช้ต้องใช้ concentrated light คืออะไรอะ concentrate แสงเข้มข้นคืออะไร แล้วก็ Cave Vine จะเจอใต้ดินนะคะ แล้วก็เมนเมนตัว Mandrake เนี่ยจะเจอใกล้ๆบ้าน Trick or Treat House โอเค กูไม่รู้เรื่องสักอย่างหนึ่งพูดตรงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นคร่าวๆแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังหุยแล้วฉันแต่งตัวเป็นแม่มดด้วยวันนี้กันดูดิ ฉันเป็นแม่มดฝึกหัดยังไงเลยยะ วันนี้ฉันจะได้มาดูสักทีหนึ่งว่าฉันจะเป็นแม่มดที่ยิ่งใหญ่ได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเลย ฉันจะขออาบน้ำแร่แช่น้ำนมก่อนเลยแล้วกันนะ อ๋อ ใครมันต้มกูวะ ดูดิ
ออกมาสิเขาไปอยู่ข้างในทำไม
ก็ฉันจะลองดูไงว่าฉันกินน้ำยาอมฤตแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
แสดงว่าคุณไม่ใช่แม่มดตัวจริงเลย
ร้อนไหม
ชิวๆครับ
แต่ว่าขนของคุณหายหมดแล้วนะ เหมือนคุณแว็กซ์เลยอะ
อ่าดีเลยครับดีเลยไม่ต้องกลัว
เอ๊ะหมายถึงอะไรคะเนี่ย เหมือน Grow Garden มาก ทุกคนเหมือนทำอาหาร Grow Garden เลยอะหุยอี fairy เจอละ เจอตัวละ เอ้าอี fairy ไปไหนแล้วล่ะ เอ้าอี fairy หายไปเวอร์มาค่อยๆนะคะ เรารู้สิว่าจะมีอะไรบ้างอัปเดตนี้ เขาบอกว่าน้ำค้างอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำบ่อน้ำตอนกลางคืน ฉันไม่เห็นจะมีเลยสักอันเดียว ไหนเลยยะ บ่อน้ำและอีต้นไม้อันนั้นคืออยู่ไหนล่ะหุยฉันเจอถ้ำที่สองแล้วเนี่ยเร็วเกินเดี๋ยวฉันจัดเลยละกันเผื่อฉันเจอยา พีเรียดฮึบ โซไปไหนคะอีเด็กบ้าโอเค คือถ้าเป็นใต้ดินมันก็มีอยู่แค่ที่เดียวป้าก็คือตรงเนี้ย ฉันยังมีลูกกวาดไม่ครบเลย ฉันมีแค่แบบสองร้อยเองอะจริงๆนะ ต้น Mandrake เนี่ย มันจะอยู่ใกล้ๆเธอ Mandrake มันจะอยู่ใกล้ๆกับบ้าน Trick or Treat House แต่จะไปหา fairy ก่อน She was a fairy ทางนี้ อุ้ยนี่ไง มันให้ Starweed มันให้ Starweed plant มา มีไหมแกได้ไหมขอฉันขอหน่อยสิ ฉันฉันอยากได้อะไปเก็บดอกไม้ก่อน ว้าย ฉันเจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย
มันมันปลูกคล้ายๆปลูกพืชเลยครับมันจะมี cutscene ขึ้นมา
นี่ไง อ๋อ drip leaf เหรอ
cutscene ขึ้นมาแล้วแล้วมันจะเป็นรูปแบบเมล็ดอันนั้นน่ะรอบบ่อน้ำครับ
อ๋อ เธอฉันไม่เห็นนะทำไมเธอให้ฉันปลูกหน่อยนะข้างหลัง เดี๋ยวเธอให้ฉันปลูกหน่อยนะ ถ้าเธอได้ ถ้าเธอได้ซอง ถ้าเธอได้ดอกไม้แล้ว
ก็ดอกไม้มาสิบอันน่ะแล้วซื้อได้เลยครับ
drip leaf มาค่ะ นี่คืออะไร ไว้ ได้หนึ่งวิ ได้สองหยาดน้ำค้างจะอยู่บริเวณบ่อน้ำนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวฉันขอเก็บดอกไม้เพิ่มก่อน ดอกไม้มันอยู่ไหนบ้างวะ หาดอ๋อนี่ไง มันมีตามพื้นอยู่หนึ่งมา เก็บดอกไม้ฉ่ำมาค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นตานะคะ โอเค ซื้อเลยแล้วกัน วิ มาค่ะ โซะมา คืออะไรอ่ะอีต้นตาวิปลูกเต็มไปหมดเลย
ไอ้สองเห็นหยดน้ำยังมาหาผมดิผมเจอละ
เห็นแล้ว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 สองเห็นแล้ว
โอเค
แต่อยู่ไหนวะวิฉันเจอแล้วต้นตา
มันอยู่ข้างบ่อน้ำ
มันคือต้นตาป้าอีเนี่ยทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ตำราแม่มดบอกว่าต้นตา มันต้องใช้ concentrated light หรือเปล่า ขอไฟฉายหน่อยค่ะ เนี่ยเธอ เธอดูต้นตาสิ เธอจะอยู่ข้าวอ่ะ กินข้าวแป๊บ เบอร์รี่ใส่ไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งใส่ของได้ไหมอ่ะให้สองใส่ก่อน เดี๋ยวเอาของมารวมรวมกันไว้ก่อน อันนี้คือเราอันนี้คือเราใส่เบอร์รี่ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องตกปลาด้วย เจอละ อุ๊ย อุ๊ย ได้มาแล้วเนี่ย อ๋อ นี่คือวิธีเก็บ นี่คือวิธีเก็บเธอ โอเค เดี๋ยวเราเอาต้นตาไว้ก่อน เฮ้ยนายเพิ่งใส่ดี โอ้โห อะไรวะ มันกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วอะเบ็ดตกปลาอยู่ไหนวะ หาเบ็ดก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องลองดูว่าเราจะเป็นแม่มดได้จริงๆหรือเปล่า แซลมอน สุดยอดค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอเค โห มันเรืองแสงอะไรขนาดนั้นล่ะ มาค่ะ ฉันจะใส่ปลาลงไปแล้วนะ โอ๊ยเธอลูกกวาดเยอะมากหุยได้ potion มาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนึงนะ อันนี้คือทุกคนไปหาของมาก่อนนะ แล้วก็อย่าเพิ่งใส่นะ เธอ เธอรู้ยังวิธีการ เนี่ยคือวิธีการแบบได้ได้ลูกกวาดเยอะที่สุด เธอฉันได้ฉันได้ potion สีเขียวมา มันคือ potion อะไรสีเขียวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เขาบอกว่า click to throw อันนี้คืออะไรอ่ะพี่แบร์คืออะไรอ่ะ ขอหน่อยดิทำไมมันมันมีสองอันหรอ ขอทิ้งได้ปะทิ้งได้ปะขออันนึง เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ คือตอนนี้ potion ที่ได้นะคะ มีสองอันให้ดูก่อนอึบคือมีอันนี้เป็นขวดกลมๆสีเขียวเนาะ กับอีกอันนึงนะคะ อีกอันนึงนะคะ นี่ อีกอันนึงจะว้าย แล้วก็เผลอกด ฉันเผลอกดโยนเวอร์พี่มาโยนยัง โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ เดี๋ยวเราจะโยนนะ โอเค ไอหมาบ้า ฉันดูนะว่าแกจะทำร้ายฉันอะนี่ไงล่ะ เอ๊ะมึงทำอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นการ heal เป็นการ heal ฉันว่าแล้วเชียว เป็นการ heal boost เวอร์ โอเค มันใช้เบอร์รี่นะคะ ปลาสองเมื่อเมื่อกี้ไปนะเมื่อกี้ใช้เบอร์รี่ปลาสองนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนฝากช่วยกันหาวัตถุดิบ เราเน้นหาวัตถุดิบ เออ ดีมาก ดีมาก เก่งมากลูก เออ เดี๋ยวตกปลาให้พี่หน่อยลูก อ่ะ แล้วก็มาทุกคน แก อันนี้คือฉันไป heal boost อยู่เหรอ คืออะไรอ่ะฉันฉันขอไปรับบาดเจ็บก่อนนะ ฉันขอไปรับบาดเจ็บแป๊บหนึ่ง กัดฉันสิ อ๋อ แกมันฮิวขึ้นจริง ๆ ด้วย ดูนะ เห็นปะเลือดอ่ะมันมันฮิวขึ้นเห็นปะมันฮิวขึ้นมันฮิวขึ้น มีคนรูปสายฟ้าไหมขอหน่อยขอหน่อย
ไอสองครับไอยานี้คืออะไรอ่ะ
นี่ไง มันทดสอบกันขวดรูปสายฟ้ามา
วิ่งเร็วปะ
ฉันว่าน่าจะวิ่งเร็วคิดว่านะ
อ้าว
นาลองนาลองโยน เอาไม่มาโยนด้วยกันล่ะ
ไม่โชคดีมันเป็นมันเป็นแบบว่าเป็นโชคเหมือนเดิมอะ
อ่า เป็นแบบ มันน่าจะเป็น feeling แบบว่านี่เว้ยแบบโยนแล้วจะกลายเป็นอะไรมากกว่า
อ่า
แต่ฉันจะลองโยนดูนะ โยนตัวเองปะ
ได้เหรียญปะ
เฮ้ยฉันวิ่งช้าทำไมฉันวิ่งช้าล่ะ speed boost
มาสุ่ม
ทำไม speed boost ฉันมันทำไม speed boost ฉันมันช้าล่ะฮัลโหล
วิ่งไม่ออกเหรอ
เออ bug ปะ speed boost กี่โมงอ่ะอ่ะมาดูสูตรอาหารกันก่อนเดี๋ยวเราเอาวัตถุดิบอาหารอ๋อนี่ไงมันคือ speed boost
ทำใจ เอ้ยทำเอง
อ๋อมันคือการใช้มันคือ speed แบบสุ่มปะพอแล้วเมื่อกี้น้าตุ๋ยได้อะไร
ไม่ได้ครับผมยังไม่ได้ปลาเลย
เอาเอามาปาดิเมื่อกี้ปาแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อเมื่อกี้ผมได้เหรียญเมื่อกี้ได้เหรียญ
แสดงว่ามันสุ่ม
ใช่
แต่ฉันงง candy มากกว่าว่ะเมื่อกี้โคตรจะฟาร์ม candy อ่ะทุเรศมากเลยให้ฉันไปเล่นแบบเคาะประตูอุ้ยกูจะบ้า อ่ะใส่อะไรบ้างเนี่ยโอเคอันนี้นะอันนี้นะไม่รู้ว่าสูตรอะไรนะคะไม่รู้ว่าสูตรอะไรเดี๋ยวลองลองมาเล่นกันก็จะมีอะไรบ้างอ่าสตา star wheat สองนะคะกลีบของ star wheat สองแล้วก็ถ่านหินหนึ่งแล้วก็เนื้อเดี๋ยวเหลือถ่านหินเอาไปหาถ่านหินก่อนแป๊บนึงใครเจอถ่านหินฝากรบกวนเอามาด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว
หนูเจอแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาเอามาที่นี่เลย ก็จะมีอันนี้หนึ่งอันใช่ไหม morsel หนึ่งอันตึ๊บตึ๊บมาเดี๋ยวเราจะลองผสมนะคะสูตรนี้คือสูตรอะไรสูตรเตี๋ยวหรือเปล่าหนึ่งว้าวว้าวตามตำราแล้วนี่มันคือน้ำยาอมฤตนี่เองฉันจะต้องหาน้ำยาอมฤตให้ได้เลยนะคะและสุดท้ายวิมันกลายเป็นสีเขียวว่ะทุกคนมาพร้อมกัน
Las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche, los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
เฮ้ยเป็น candy oh my god แล้วได้ potion มาอีก เฮ้ย มันมีอันใหม่มาแล้วว่ะแก โอเค step ถัดไปนะคะ จะเป็น จะเป็น moonflower เป็นเนื้อสเต็ก แล้วก็เนื้อน่องนะคะ โอเค moonflower เราอาจจะต้องไปหา fairy ก่อน ไปหา fairy ก่อนว่า อี fairy โอ้แต่อี fairy มันไม่ มันมันนอนว่ะ ไปปลุกมันก่อน คิดว่าฉันจะกลัวแกเหรอ กว่างโรคจิต period โอ้ยกูโดนว่ะ No hunger loss อ๋อ คือถ้าตอนนี้มันอัปเดตมานะเธอ ถ้าเราได้ treat อะไรอ่ะ มันจะขึ้นมาให้แบบนี้เลย แล้วเราก็จะรู้ได้คืออะไร ตอนนี้คือความหิวเราไม่ลดลงนะคะ บอกก่อน ฉ่ำมากทุกคนสามารถวิ่งได้รัวๆ เร็วๆรัวๆเลย เห็นไหมความหิวไม่ลดลงจริง ความหิวไม่ลดลงจริงเธอ คุณ fairy คะ นี่แหละพืชนี้แหละที่ฉันต้องการค่ะคุณ fairy ขอซื้อได้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราก็คือเดี๋ยวผมจะหาคุณ fairy ก่อนเฮ้ยเจอแล้วเนี่ย แกดูดิ หรือว่ามันต้องแบบรอเวลากลางคืนหรือเปล่าวะ You can only pick this at night อ่า โอเค เข้าใจได้แล้วเธอ ขอดูซิว่ามันมีอะไรซื้อได้อีกบ้าง Mandrake โอเค อ๋อ มันต้องซื้อ มันต้องซื้อเป็นขั้นๆเนาะ อันนี้ Man Mandrake ได้ ซื้อเลยนะ ต่อไปเป็นเมล็ด Mandrake นะคะ นี่ Mandrake จะอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เราไป trick or treat นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ได้อะไรมา no hunger loss อ๋อ มันคือจะขวดจะขวดสายฟ้าหรือว่าจะขวดกลมอ่ะ มันเหมือนกันหมด คือมันเป็นพรให้เรากลางคืนแล้วค่ะ ว้าว ว้าว ไปกลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว วิ่งกันเถอะ วันนี้เราจะเป็นแม่มดเต็มตัวแล้วสินะ มาเลยค่ะ โอ้ period ปังมากเลยอะเธอ อ๋อ อันนี้เป็น potion ที่เราคือสองอยากรู้ว่า อันนี้มันมันได้ประมาณกี่อันวะแกลองนับสิหนึ่งสองสามเท่าไหร่วะ potion อันนี้มันสอนว่ามันมันเหมือนกันเธอ มันเปลี่ยนแค่รูปร่าง มาพี่มาไม่น้าตุ๋ยพี่มามาอยู่ด้วยกันเร็วสองจะลองปานะหนึ่งสองสามจะรู้ว่ามันมันได้เหมือนกันไหมนะหนึ่งสอง ทุกคนได้ปะแสดงว่ามันปาแบบหมู่ได้ ฉันได้ speed boost speed boost บ้านกันสิวะ speed boost มันทำไมมันวิ่งช้าลงล่ะจะบ้า ไปไปเอาขวดนี้มาดีกว่า นี่ขวดนี้เออ เอาขวดนี้มาปาดิปาดิปาเลย อ๋อ เอฟเฟกต์มันสามารถซับทับซ้อนกันได้ค่ะ ตอนที่สองได้ no hunger loss อ่ะปาเลยค่ะปาเลยค่ะ อ้าว อ้าว โชคดี อ้าว อู้ฉันได้ speed boost no hunger loss แล้วก็ heal boost ค่ะ oh my god ได้โชคดี เราสามารถปาทับซ้อนกันได้นะทุกคน โอเคค่ะ ต่อไป ถอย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  ฉันจะทำการปาเท้ากระต่าย หาเท้ากระต่ายก่อน หาเท้ากระต่ายก่อน
A few moments later.
มาพร้อมๆหรือยังคะ เดี๋ยวพี่สองจะเริ่มทำการทำเวทมนต์แล้วนะคะ จะเริ่มสวดมนต์เพื่อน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 ทำไอ้นี่ให้หน่อยดิเท้ากระต่าย เนื้อนิดๆหน่อยๆ และต้นเมนเดรก อุ้ยได้ potion สีสีสีชมพูอ่ะ potion สีอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราทุกคนทำไม station มันถึงได้ลงเละเทะขนาดนี้วะนี่แต่คาดแม่มดนะคาดแม่แม่มดคือน่าเล่นนะไม่รู้สิมันคือไอ potion ไอ potion ที่เราใช้ไอ potion ที่เราทำจากอันเนี้ยมันสามารถขว้างไปใส่ศัตรูแล้วเกิด damage ได้อะเออฉันว่าน่าจะน่าสนใจอยู่นะ โอเคมา มาเลยค่ะ แม่พ่อหมดแม่มดทั้งหลายโอ๊ยฉันเกลียดมากเลยเนี่ย มันระบุอะไรวันนี้ก็ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเราจัดการพวกมันก่อนบางอาจมาทำพิธีหลบลาวทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ของเราได้ยังไง ไหน มันอยู่ไหน อุ๊ยกิโลอะไรกันนะ อ๋อ ถ้าเป็นสี ถ้าเป็นสีชมพูคือจะเป็นแบบ จะเป็นแบบ negative effect คิดว่านะ ลองปาสิ เธอลองปาสิ มาเลย เธอลองปาเลย โอ๊ยแก โอเค ทุกคนมาหลบหลังฉันไว้ อย่ามายุ่งกับฉันนะเว้ยอีพวกบ้า นี่ยังไงล่ะ โอ๊ย เธอ เธอ ฉันวิ่งสลับทิศทางกัน ฉันวิ่งสลับทิศทางกัน ตอนนี้ฉันสับสนได้หมดแล้ว ฉันกด กดซ้ายไปขวากดขวาไปซ้าย โอ้เราช่วยด้วย ฉันปาตัวเอง ฉันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ที่เราต้องคิดไว้แบบนี้นี่นะ มาเลยจ้ะสาวกเวทมนต์ทั้งหลาย ขอเท้ากระต่ายด้วย เอาเท้ากระต่ายให้หน่อยเร็ว ขอเท้ากระต่ายด้วยสิ ขอเนื้อสามชิ้น แล้วก็ <laughs> ดอกไม้อันนี้ อ๋อ คือกูไม่มีใครกูหยิบเองค่ะ จบ มาเท้ากระต่ายอยู่ไหนวะหนึ่งสองสามน้ำตาล เครื่องเทศ และสุดท้ายฮะแรงมาก หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ได้เป็น potion ออกมา แค่เนี้ย แล้วไงต่ออ่ะ ได้เป็นสีม่วงออกมา อุ๊ย เดี๋ยวแกล้งเพื่อนอ้าขอโทษค่ะ ฉันได้ไปนะ invert control oh my god สมองฉัน oh my god ใครแกล้งฉันวะ oh my god ใครแกล้งฉันเนี่ยจะบ้าตายรายวัน โอ้ย อ๋อ ฉันรู้แล้วเว้ย ก็คือว่าตัวหม้อเนี้ยมันจะมีสูตรขึ้นมาให้ ตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสูตรตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นสูตรของการใช้ตัว drip leaf นะคะ เป็น star wheat เป็น moonflower เป็น mandrake แล้วก็เป็น cave vine มันจะมันจะไล่กันแบบนี้ใช่ป่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้แบบสุ่มแบบนี้เลย เราสามารถทำ potion เนี่ยมาสำรองได้เยอะๆเลยนะ โอ้ยทุกคนคะยายสองนี่แทบจะไม่รอดจากหม้อเดือดแม่มดเลยนะจากที่คิดว่าจะได้เป็นแม่มดขั้นสูงปรากฏว่าได้ตำแหน่งใหม่เป็นแม่มดหัวกบแห่งป่าจ้ะบอกเลยว่าเพื่อนๆวันนี้นะคะทั้งปั่นทั้งฮาตอนจบนี่คือจี้ไม่ไหวได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยนะคะถ้าอยากเห็นยายสองทำคอนเทนต์อะไรในแมปเก้าสิบเก้าคืนในป่าแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้ยายสองด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า